เขาเรียกว่าโทสะจริต เห็นไหมกิเลสไหม มา อย่าว่าแต่ คนอื่นเลยมันไม่กลัวหรอกถ้าถ้าถ้าโทสะตัวนี้เกิดขึ้นฮะ ขนาดตัวเองมันยังกล้าฆ่าเลย แล้วมันจะกลัวอะไรล่ะกลัวกฎหมายอ่ะ ฮะ มันจะกลัวอะไรล่ะ เข้าใจไหม เขาเรียกว่าคุ้มข้าง <laughs> เข้าใจไหม เพราะว่าความไม่มีสติไม่มีธรรมะที่จะ ดับให้มันลดลงมีจะเสริมขึ้นใช่ไหมความคิด ปลุกอารมณ์พวกนี้ขึ้นมาฮือขึ้นมาไฟ ไฟแห่งโทสะ เผาใจตัวเองแล้วก็ลามไปใส่ที่อื่นแล้วทีเนี้ยลามไปเลยฮะ ไฟแห่งอารมณ์ มันไม่ใช่มีแต่ความใคร่อย่างเดียวความรักอย่างเดียวนะไฟโทสะเนี่ย โทษโทษของโทสะเนี่ยรุนแรงมากพระพุทธเจ้าว่า อะ ดับด้วยอะไรล่ะดับได้พระธรรม พระธรรมพระธรรมเหมือนน้ำไปดับไฟในใจ เห็นไหม ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศหลวงตาพูดย้ำอยู่ตลอด อะ เห็นไหม อ่าเอ้ยพระองค์นี้พูดอะไรพูดธรรมะกำลังพูดธรรมะให้ฟัง อะ เออ ไม่ใช่มีแต่ปาก